สวัสดีค่ะ แนนอินดีมนะคะ วันนี้แนนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Silver ทำไมเราต้องเป็น Silver นะคะ ทำไมเราต้องเป็น Silver ใช่ไหมคะ ก็คือ Silver นะคะ เขาจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลย ถ้าใครได้เป็นตำแหน่ง Silver ในธุรกิจอินดีมอะค่ะ จะได้รับสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็น ได้รับส่วนแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ จากเว็บพันล้าน เว็บพันล้านก็คือเว็บที่ช้อปปิ้งอะค่ะ ก็คือพวกอ่าช็อปผ่านช้อปปิ้งของ Lazada ช้อปปิ้งของอ่า Shopee ต่างๆอะค่ะ ก็คือจะได้รับส่วนแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของเว็บพันล้าน แล้วก็สิทธิพิเศษข้อที่สองนะคะ ก็คือได้รับ all sale จาก Skill Up ค่ะ จาก Skill Up Demi แล้วก็ได้รับ all sale จากเว็บถูกดี แล้วสิทธิพิเศษอีกข้อต่อไปเลยก็คืออ่าได้รับสิทธิพิเศษในการเป็นแฟรนไชส์ในการเป็น master franchise ในเว็บถูกดีก็คือใครร้านค้าไหนที่อยากเข้ามาเข้ามาค้าขายในเว็บถูกอ่าในเว็บถูกดีค่ะ ก็จะต้องผ่านแฟรนไชส์แล้ว ถ้าผ่านแฟรนไชส์ปั๊บแฟรนไชส์เขาก็จะได้รับส่วนแบ่งจากตรงนี้ แล้วสิทธิพิเศษข้อต่อไปก็คือได้รับสิทธิพิเศษในการไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปท่องเที่ยวกับผู้บริหารของอินดีมนะคะ แล้วสิทธิพิเศษอีกข้อหนึ่งเลย เป็นข้อที่ดีมากๆค่ะ ก็คือว่าเป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับ Make Me Millionaire ค่ะ ก็คือทำฉันให้เป็นเศรษฐี ทำฉันให้เป็นเศรษฐีอะค่ะ ก็คือจะตรงนี้จะเรียนกับคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ ก็คือท่านเป็นเจ้าของอินดีมเนาะ ทีนี้แนนก็เลยอยากจะมาฝากถึงพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าตำแหน่ง Silver นะคะเขาเราสามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานได้ ถือว่าเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานของเราได้ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถส่งต่อมรดกตรงนี้ ส่งต่อรายได้ตรงนี้ให้กับลูกหลานของเราได้ โดยที่ว่าเขาไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ เขาสามารถรับมรดกตรงนี้จากการที่เราได้เป็น Silver ในอินดีมอะค่ะ ได้รับได้เลยทันทีค่ะ ทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดน้องๆท่านใดที่กลัวว่าจะจะประชาสัมพันธ์ไม่ได้เนาะว่า กลัวว่าจะประชาสัมพันธ์บอกต่อไม่ได้ไม่มีคนมาสนใจเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ เขาก็มีแพ็ค Silver ให้เราได้เลือกได้เป็น Silver เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สี่ แอล แพ็ค หก แอล แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือแพ็ค เจ็ด แอล ถ้าเราเลือกแพ็คต่างๆเหล่านี้ปั๊บ เราสามารถเป็น Silver แล้วก็รับรายได้รับส่วนแบ่งจากที่แนนกล่าวมาแล้วข้างต้นได้เลยทันทีค่ะ แนนก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดนะคะ ที่มีความสนใจในอินดีมแล้วก็อยากจะเป็นตำแหน่ง Silver ก็สามารถทักเข้ามาหาแนนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่แนนได้เลยนะคะ แนนยินดีให้ข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ